อ่อนไหว ใจดี หรือโมโหง่าย อืม มีแบบทดสอบเชิงจิตวิทยาอยู่มากมายในโลกนี้ แต่รู้หรือไม่ว่า รองเท้าก็สามารถบอกบุคลิกของคุณได้เหมือนกันนะ มาดูกันว่าคุณเป็นคนประเภทไหนกัน โดยวัดจากรองเท้าที่ใส่อยู่ นี่คือรองเท้าคู่โปรดของผม รองเท้าบูทใส่ทำงานคู่หนักๆ คนเจ้าระเบียบมักจะเลือกใส่รองเท้าประเภทนี้ เพราะพวกเขาชอบทำงาน แล้วก็มักจะอารมณ์เสียเวลาที่มีบางอย่างไม่เป็นไปตามแผน ขอแนะนำหน่อยละกัน ความจริงจังมันก็ดี แต่ว่าการไม่ต้องวางแผนอะไรมันก็ไม่แย่หรอกนะ รองเท้าวิ่ง ถ้าคุณใส่มันไปเรียน ทำงาน ปาร์ตี้ แบบว่าใส่มันได้ทุกสถานการณ์ แสดงว่าคุณเป็นคนง่ายๆที่ให้ความสำคัญกับปัจจัยภายในมากกว่าภายนอก คุณเป็นเพื่อนได้กับทุกคน ไม่ยึดติดอะไรมาก แล้วก็เป็นมิตร ผู้คนมักจะชื่นชมคุณในฐานะเพื่อนที่ดี พวกเขามักจะกล้าบอกความลับกับคุณ และคุณก็พร้อมจะช่วยเหลือทุกคน รองเท้าส้นสูง หา สวยสง่ามาก ถ้าคุณใส่รองเท้าประเภทนี้มากกว่าประเภทอื่นๆ แสดงว่าคุณไม่เกรงกลัวความยากลำบาก เพราะว่าการต้องเดินอยู่บนรองเท้าสูงๆแบบนี้ทั้งวันมันช่างลำบากเหลือเกิน แถมยังบ่งบอกว่าคุณเป็นผู้นำอีกด้วย แม้ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่คุณสามารถจัดการเรื่องราวต่างๆให้สำเร็จได้อย่างราบรื่น บางคนคิดว่าคุณชอบเจ้ากี้เจ้าการ คำแนะนำของผมก็คือ อย่าปิดบังตัวตนของคุณ แล้วก็อย่ากลัวที่จะรู้สึกอ่อนไหว รองเท้าผ้าใบรุ่นล่าสุด แม้ว่าภายนอกของคุณอาจจะดูเฉยชา แต่ว่าจริงๆแล้วอ่อนไหวและสุภาพมากๆ คุณชอบเป็นศูนย์กลางความสนใจ แต่บางครั้งก็แอบขี้อายไปหน่อย เวลาที่ต้องอยู่ท่ามกลางฝูงคน คำแนะนำก็คือ ลองกล่าวชื่นชมใครก็ไม่รู้วันละห้าคนดูสิ แล้วความขี้อายจะหายไป ความมั่นใจจะเข้ามาแทนที่ รองเท้าบูทคลุมเข่า คุณชอบธรรมชาติมาก คุณมักจะมองเห็นความสวยงามจากสิ่งของธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครสังเกต เช่น เมฆรูปทรงต่างๆ ดอกไม้ยิบย่อย หรือเสียงร้องของนก คนกลุ่มนี้เก่งศิลปะมาก ถ้าคุณยังไม่เคยสร้างสรรค์ผลงาน ก็ลองทำดูสักหน่อยนะ ไปเรียนวาดรูปหรือเล่นอูคูเลเล่ก็ได้ ศิลปินตัวจริงอยู่แล้ว รองเท้าโลเฟอร์ คุณมีคลาสมาก และเป็นคนที่มุ่งมั่น คุณรู้ว่าต้องการอะไร และจะทำอย่างไรให้ได้มันมา สิ่งสำคัญสำหรับคุณคือความสบาย ซึ่งมันก็ถือเป็นทั้งข้อดีและข้อด้อยในตัว คำแนะนำก็คือ ลองท้าทายตัวเองด้วยการโบกรถนั่งไปเรื่อยๆดู แล้วคุณจะพบความสวยงามของชีวิต แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่สะดวกสบายก็ตาม รองเท้าแตะ คุณเป็นคนง่ายๆ แต่บางคนก็อาจคิดว่าคุณเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ ทั้งที่ไม่ใช่ความจริง คุณพร้อมช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เสมอ และทำทุกวิถีทางให้พวกเขามีความสุข บางครั้งคุณก็มาสายจนเกินไป ทำให้คนอื่นไม่ชอบและกลายเป็นปัญหา วิธีดูว่าคุณเป็นคนตรงเวลาแค่ไหนก็คือ ให้จับเวลาและไม่สนใจมัน จากนั้นก็รอหนึ่งนาทีโดยไม่ต้องนับให้ถึงหกสิบวินาที แค่รอและดูนาฬิกาเมื่อคุณคิดว่าครบหนึ่งนาทีแล้ว ถ้าดูแล้วมันเกินหนึ่งนาที นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกว่าเวลาของคุณช้ากว่าคนอื่น ควรที่จะเริ่มควบคุมความคิดได้แล้ว รองเท้าเปิดส้น คุณชอบความพิเศษและความโดดเด่น แม้ว่ามันจะไม่ง่ายก็ตาม ก็เหมือนกับการใส่รองเท้าเปิดส้น คุณชอบเป็นศูนย์กลางความสนใจ แต่อย่าพยายามจนเกินพอดี คุณควรผ่อนคลายและจดจ่ออยู่กับตัวเองและสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เคยได้ทำ เพราะไม่มีใครสนใจเราตลอดเวลาหรอก ทำให้ตัวเองประทับใจก็พอแล้ว คำแนะนำก็คือ ลองพักสักสัปดาห์ และใช้เวลาทำในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่มีโอกาสกันดีกว่า รองเท้าบูทส้นสูง คุณสามารถจัดการกับทุกสถานการณ์ได้ดี เมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน คุณก็กล้าที่จะแสดงความรับผิดชอบ คุณมีความคิดเฉียบคม ซึ่งช่วยให้คุณหาทางออกได้เสมอ พลังพิเศษของคุณคือการตัดสินใจด้วยเหตุผล แต่บางครั้งมันก็อาจจะทำให้คุณคิดเยอะจนล้าได้เหมือนกัน ลองไม่คิดอะไรดูบ้างก็ดี รองเท้าหัวโต คุณเป็นคนใจบุญมาก ชอบแบ่งปันและใส่ใจคนรอบข้างเป็นอย่างดี ถ้าคุณชอบใส่รองเท้าประเภทนี้ แล้วกำลังคิดถึงอาชีพในอนาคต ให้ลองพิจารณาอาชีพอย่างครู พยาบาล หรืออาชีพที่มีการข้องเกี่ยวกับผู้คนดู นอกจากนี้ คนกลุ่มนี้ยังชอบธรรมชาติและสัตว์อีกด้วย จึงสามารถเป็นนักนิเวศวิทยาหรือว่าสัตวแพทย์ก็ยังได้เลย รองเท้าคัชชู คุณมักเป็นคนใจเย็น พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ความเครียด และดราม่าต่างๆ ผองเพื่อนจะรักคุณ เพราะคุณเป็นคนนิ่งๆและน่ารัก คุณไม่ชอบเป็นผู้นำในที่ทำงาน เสนอความคิดเห็นได้ แต่คุณจะไม่ยอมตัดสินใจ พลังพิเศษของคุณคือความคิดสร้างสรรค์ คุณรับฟังคำวิจารณ์ได้ดี ต่อให้เพื่อนร่วมงานไม่เห็นด้วยกับไอเดียของคุณ คุณก็ไม่ยอมแพ้ รองเท้าส้นแหลม คนที่ชอบรองเท้าประเภทนี้จะรู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้ว่าจะได้สิ่งที่ต้องการมาด้วยวิธีใด อาจเหมือนคนบ้าวัตถุ แต่นั่นเป็นแค่ภาพลวงตา ความจริงแล้ว คนกลุ่มนี้ทำงานเก่งอย่างโดดเด่น และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองเสมอ นอกจากนี้ยังมีรสนิยมด้านศิลปะและความงามอีกด้วย คนกลุ่มนี้อาจดูเหมือนไร้ที่ติ แต่พวกเขาไม่ได้ใช้เงินเยอะเลย รองเท้าออกฟอร์ด คนกลุ่มนี้ชอบความหรูหราทุกที่ทุกเวลา แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นและพร้อมรับความเปลี่ยนแปลง ตราบใดที่สิ่งนั้นๆมีความหรูหรา ข้อด้อยที่ชวนเสียเปรียบก็คือความได้หมดของพวกเขา รวมถึงอารมณ์ที่แปรปรวน บางครั้งจึงทำอะไรโดยไม่คิด และตัดสินใจยาก รองเท้ากีฬา อืม แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ใส่จะชอบเล่นกีฬากันหมดหรอกนะ แต่พวกเขาก็ถือเป็นคนบ้าพลัง แล้วก็ชอบให้มีทุกอย่างเกิดขึ้นรอบตัว พวกเขาสามารถทำงานได้มากกว่าคนอื่นๆ แล้วก็บริหารเวลาชีวิตส่วนตัวได้ดี จนดูเหมือนว่าคุณมี สามสิบ ชั่วโมงแทนที่จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนกลุ่มนี้แบ่งเวลาและใส่ใจกับสิ่งที่สำคัญที่สุดได้เก่งมาก รองเท้าส้นตึก คุณนำเสนอตัวเองได้เก่งกาจในทุกสถานการณ์ คนรอบตัวมักสัมผัสถึงความอบอุ่นและน่าเข้าหาจากตัวคุณ คนที่ใส่รองเท้าส้นตึกชอบเที่ยวและจริงใจ มักจะมีเพื่อนๆอยู่รายล้อม ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวล้วนอยากเป็นเพื่อนกับคนกลุ่มนี้ คำแนะนำจากผมก็คือ เวลาที่คุณส่งต่อความรักให้กับคนอื่น อย่าลืมแบ่งมาเผื่อตัวเองด้วย และอย่าเปิดใจให้คนอื่นๆมากเกินไป ทำความรู้จักพวกเขาให้ดีก่อน รองเท้าหนังแกะ คุณเห็นใจผู้อื่น แล้วก็โหยหาความคุ้มครองจากโลกภายนอก การได้จิบช็อกโกแลตร้อนๆในช่วงเย็นที่แสนสบายเป็นสิ่งที่คุณชื่นชอบมากๆ แม้ว่าคุณอาจจะมีประสบการณ์แง่ลบในอดีต แต่อย่าปิดกั้นตัวเองจนเกินไป โลกเรายังมีเรื่องราวและผู้คนดีๆอยู่นะ คำแนะนำก็คือ ให้ลองเขียน ห้า สิ่งที่คุณอยากทำแต่ไม่กล้าทำ จดโน้ตแล้วใส่มันไว้ในโหล จากนั้นก็ค่อยหยิบออกมา ได้อะไรก็ต้องทำตามนั้นเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ข้อที่ สิบเจ็ด รองเท้าครอก อาจจะดูเหมือนว่าคนที่ใส่ครอกจะชอบความสบายมากกว่าความสวยงาม แต่มันไม่ใช่แบบนั้น แฟนๆครอกมีจิตใจเหมือนเด็กๆ อายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ยังรู้สึกไม่โต น่าเศร้าที่บางคนก็ด่วนตัดสินว่าคนกลุ่มนี้ไร้รสนิยม แต่รู้หรือไม่ว่าพวกเขากำลังพลาดไอเทมชิ้นเด็ดอยู่